วันนี้พวกเราจะมาแข่งกันสร้างบ้าน
สร้างบ้าน ถ้าอย่างงั้นพี่หวันจะสร้างบ้านสีม่วง
ดีเลยพี่ฝน เพราะว่ามีเพื่อนๆบอกว่าให้สร้างบ้านสีเหลืองกับบ้านสีม่วง
ถ้าอย่างนั้นมาแข่งกันดีกว่า พี่ฝนจะสร้างบ้านสีม่วง ส่วนพี่เอกจะสร้างบ้านสีเหลืองใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว พี่เอกจะสร้างบ้านสีเหลืองให้เป็นตัวแทนบ้านของโบ
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราอาจจะต้องเริ่มสร้าง แถวนี้ดีกว่า
ใช่เลย ก่อนอื่น เดี๋ยวจะต้องทำการแบ่งพื้นที่ก่อน
แบ่งพื้นที่เหรอ
นี่คือจุดกึ่งกลางระหว่างบ้านสองหลัง
พี่เอกจะสร้างบ้านอยู่ฝั่งนู้นใช่ปะ
ใช่แล้วพี่ฝน พี่ฝนก็สร้างบ้านอยู่ฝั่งทางขวา พี่เอกจะมาสร้างบ้านอยู่ฝั่งทางซ้ายมือเอง
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรามาแข่งกันเลย
ได้เวลาแข่งกันแล้ว
แล้วจะสร้างบ้านแบบไหนอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน พี่เอกจะสร้างบ้านเป็นหลังคาทรงสามเหลี่ยมนะ
ถ้าอย่างนั้นนะพี่หวันจะสร้างบ้านที่มีสระว่ายน้ำ
บ้านที่มีสระว่ายน้ำ
ใช่ บ้านที่มีสระว่ายน้ำ
เดี๋ยวก่อนนะ ลืมบอกไปเราจะสร้างกันแค่ประมาณคนละ10 นาทีเท่านั้นนะ
10 นาทีเหรอ
ใช่แล้วรีบสร้างเร็วๆเข้า
แล้วพี่ฝนจะสร้างได้เหรอ อย่างน้อยก็ต้อง2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงนานเกินไป
ถ้าอย่างนั้นจะต้องรีบสร้างแล้วล่ะ
นี่เลยเพจจะเริ่มสร้างจากกรอบ แล้วเพจจะใช้สีขาวมาช่วย นี่ ได้แล้ว หน้าบ้าน
มีหน้าบ้านแล้วเหรอ
นี่คือหน้าบ้านของพี่เอก
พี่ฝนมีหน้าบ้านแล้วเหมือนกัน แล้วก็มีบล็อกที่เป็นบ้านแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ นั่นพี่ฝนทำโครงบ้านเรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่ ก็เมื่อกี้นี้บอกว่าแค่10 นาทีไม่ใช่เหรอ
ใช่แค่10 นาที นี่ ตอนนี้เพจจะต่อข้างหน้าให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นค่อยทำหน้าต่างและก็ประตู
ไหนบอกว่าบ้านเป็นสีเหลืองอะ
ก็บ้านเป็นสีเหลือง แต่ถ้าเหลืองอย่างเดียวกลัวจะมองไม่เห็น
ถ้าอย่างนั้นสงสัยพี่ฝนอาจจะต้องมีหลากหลายสีบ้างแล้วล่ะ
ก็มีสีที่น่าจะไม่เกี่ยวข้องกันเช่น สีขาวหรือสีดำมาช่วยก็ได้พี่ฝน
สีขาวได้เลยไม่ใช่ปัญหา
แล้วนี่คือหน้าต่าง
มีหน้าต่างแล้วเหรอ
ใช่ หน้าต่างก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ระเบียงเล็กๆ เอาไว้วางแจกันดอกไม้
วางกระถางต้นไม้ต่างหาก
เหมือนกันกระถางต้นไม้ก็ได้ แล้วก็นี่เลยประตูทางเข้า
มีประตูแล้ว ตอนนี้ไม่ได้การแล้วเดี๋ยวแพ้เขา
แล้วก็ประตูเพกจะวางไว้ด้านในแบบนี้ จากนั้น เดี๋ยวก่อนพี่ฝนทำอะไร
ฮะ นี่ไงทำบล็อกพื้น
ข้างล่างเป็นสีเหลืองดีกว่า เดี๋ยวผิดไม่ได้ จะต้องใช้เป็นปูน ไม่ได้ใช้ขนแกะ
รู้สึกว่าบ้านสีเหลืองกับบ้านสีม่วงจะเป็นสีที่ตัดกันมากเลยนะ
ใช่แล้ว ที่เพกเลือกสร้างบ้านสีเหลืองเพราะว่าสีเหลืองกับสีม่วงเป็นสีที่ตัดกันพอดี ใช้เป็นบล็อกสแลบดีกว่า
นี่ไงตอนนี้พี่ฝนสร้างชั้น2แล้ว
ชั้นแรกพี่เอกยังสร้างไม่เรียบร้อยเลย
พี่ฝนมีชั้น2แล้วเพราะว่าบ้านพี่ฝนหลังเล็กกว่า
จริงด้วยเดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนมีระเบียงแบบนี้พี่เอกก็ต้องมีระเบียงบ้าง
ฮะทำไมมีระเบียงเหมือนกันไม่ได้
พี่ฝนมีระเบียงอยู่ด้านหน้าพี่เอกมีระเบียงอยู่ทางซ้ายมือ
มีเหมือนกันไม่ได้นะ
เดี๋ยวนั้นทำไร
ฮะ เขาเรียกว่าที่ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้ยังไงก่อน
นี่ไงเราจะต้องมีระเบียงที่อยู่บนหลังคาที่ปลูกต้นไม้นะ
เขาเรียกไม้ระแนง
ใช่ไม้ละแนง
อ๋อเข้าใจแล้วพอเราดับไฟก็จะกลายเป็นไม้ระแนงนี่เอง
ใช่นี่ไงจะออกมาดูสีสันสวยงามแล้วก็เดี๋ยวจะปลูกต้นไม้ไว้ด้านบนด้วยนะ
แบบนี้นี่เองนี่ทำได้เฉพาะใน Minecraft เท่านั้นนะ
มาเร็วเข้าตอนนี้มีระแนงไม้อยู่ชั้น2เรียบร้อย
อย่างเท่เลยเดี๋ยวก่อนเหมือนเพจก็เคยใช้วิธีการนี้อยู่เหมือนกันนะ
จริงด้วยจำได้แล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ จะยอมแพ้พี่ฝนไม่ได้แล้วทุกคนเพจจะต้องรีบต่อระเบียงให้เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เราจะต้องให้เพื่อนๆให้คะแนนด้วย
ใช่ต้องให้เพื่อนๆให้คะแนนด้วยว่าเต็ม10พวกเราจะได้คนละกี่คะแนนนะ
พี่ฝนได้10คะแนน
เดี๋ยวก่อนเพื่อนยังไม่ได้ให้คะแนนเลย
พี่ฝนรู้ว่าเพื่อนๆจะต้องให้คะแนนพี่ฝน10คะแนนอย่างแน่นอนหรอก
ถ้าอย่างนั้นเพจก็ต้องได้10คะแนนมั่งแล้วล่ะ
เรามาแข่งกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนกำลังนึกอยู่ ถ้าจะทำบ้านที่เป็นทรงจั่วด้านบนเพจจะต้องทำเสาขึ้นมาก่อน จากนั้น เราก็ต่อเป็นโครงข้างบนขึ้นมาแล้วทำหลังคา
มีหลังคาแล้วเหรอ
ยังไม่มีทำบันไดก่อน นี่ทำบันไดทางขึ้น แล้วก็ทุบออกแบบนี้
มีบันไดอยู่ในบ้านแล้วเหรอ
ใช่เพจจะทำบันไดบ้านด้วย
สงสัยพี่ฝนจะแพ้แน่นอนเลย10 นาทีไม่พอ
ไม่พอได้ยังไงเรายังมีเวลาเหลืออีกต้องเยอะตอนนี้เพิ่งจะ5นาทีเอง
แต่ว่าเดี๋ยวพี่ฝนจะต้องมีสระว่ายน้ำอีกนะ
ก็ทำสระว่ายน้ำไม่ต้องใหญ่มากทำไว้ในบ้านก็ได้ นี่เรียบร้อยบันไดได้แล้ว
เราจะต้องจัดภายในบ้านด้วยใช่หรือเปล่า
ใช่จัดภายในบ้านด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงกั้น
ปกติแล้วจัดภายในบ้านนี่ก็2 ชั่วโมงแล้วนะ
ไม่ต้องจัดนานขนาดนั้นดิพี่ฝน
พี่ฝนต่อไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นี่นะ
ไม่เป็นไรพี่ฝนเราต้องมีความพยายาม
ใช่ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็จะอยู่ที่เดิม
ความพยายามก็อยู่ตรงนั้นนะถูกแล้วแต่ว่าความสำเร็จอาจจะต้องอยู่แถวๆนั้นด้วยเหมือนกัน
ใช่ความสำเร็จก็จะต้องมาหลังจากที่เราพยายามแล้ว
ไหนบอกว่าต่อไม่ทันนี่บ้านเกือบเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่มีตกแต่งภายในเลยนะนี่ข้างนอกบ้านเองนะ
แต่ว่าพี่เอกยังไม่ทำหลังคาแถมผนังข้างหลังยังไม่ได้ต่อเลยด้วย
ก็พี่เอกบ้านหลังใหญ่กว่าพี่ฝนตั้ง2 เท่า
ถ้าอย่างนั้นปิดทึบไปเลยแล้วกันนี่ แบบนี้เลยต่อไปเลย ยังไงตรงนี้ก็น่าจะต้องเป็นห้องนอนแล้วนะ
เพราะว่าพี่ฝนจะต่อบ้านหลังเล็กหน่อยนะ
เรียบร้อย คราวนี้ก็มาทำหลังคา
พี่ฝนไม่มีหลังคา
หมายถึงไม่มีหลังคาหน้าจั่วน่ะเหรอ
ใช่เพราะว่าต่อไม่เป็น
ต่อไม่เป็นพี่ฝนก็ต่อหลังคาสี่เหลี่ยมธรรมดาก็ได้สวยเหมือนกัน
ก็นี่ไงต่อหลังคาธรรมดาเพราะว่าต่อหลังคาแบบปกติไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ออกมาเป็นสามเหลี่ยม แต่ก็ไม่เป็นไร
พอใช้ได้
เดี๋ยวต่อให้ดูเรียบร้อยก็จะเห็นเองว่าทำไมถึงไม่เป็นสามเหลี่ยม
เพราะว่าบ้านไม่เท่ากัน
ไม่ใช่บ้านไม่เท่ากันพี่เอกนับบล็อกผิดไปบล็อกหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเราปรับได้ บ้านเราก็ใหญ่เพิ่มขึ้นอีกต้อง1บล็อก เห็นเปล่า
ดีใจด้วยนะพี่ฝนยังต่อบล็อกเท่าเดิมอยู่เลย
เดี๋ยวก่อนนะ พี่ฝนไม่มีหลังคาข้างบนนี่เหรอ
ใช่ไม่มีหลังคาไง
แล้วท่านขุดอะไร
ฮะ
<laughs> ทำอะไรนะ
ตอนนี้กำลังทำพื้นอยู่ไง
ทำพื้นอะไรแล้วทำไมประตูมาเข้าด้านข้างล่ะ
ประตูทางเข้าอยู่ด้านข้าง
ประตูทางเข้าไม่อยู่หน้าบ้านแต่ไปอยู่ข้างบ้านเหรอ
ใช่อยู่ข้างบ้านเป็นห้องแห่งความลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนี่จะทำอะไรเนี่ย
หาสระว่ายน้ำไง
ทำสระว่ายน้ำไว้ข้างๆบ้านเหรอ
ใช่ถูกต้องเวลาเดินออกมาจากบ้านก็จะลงสระว่ายน้ำได้เลย
แปลกดีเหมือนกันนะแต่นี่เลยพี่เอกกำลังจะปลูกต้นไม้แต่ตรงนี้จะเป็นไม้ประดับ
ปลูกต้นไม้แล้วเหรอ
นี่ไง แล้วจะทำ ต้นไม้ขึ้นมายังไงอะ
ก็จะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะรั้วไง
ใช้รั้วทำไม่ได้ใช้รั้วทำก็จะกลายเป็นรั้ว เอ๊ะเดี๋ยวก่อน นี่ไงกิ่งไม้แห้ง
มีกิ่งไม้เหรอ
กิ่งไม้ที่แห้งแล้วเอามาใส่ เหมือนเลย
เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะ
แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวจำไว้สำหรับต่อบ้านคราวหน้าดีกว่า
มีเพื่อนมาด้วยตอนนี้มีเพื่อนมาหาเราที่บ้าน
ตอนนี้8นาทีเกือบจะ9นาทีแล้วพี่ฝนตกแต่งข้างในได้แล้ว
พี่ฝนบอกแล้วว่าจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย2 ชั่วโมง
2ชั่วโมงเยอะเกินไป
ก็พี่ฝนตอบรับไม่ค่อยเก่งนี่นะ
เดี๋ยวก่อนนะอุปกรณ์ที่ต้องนำมาวางในนี้ ก็จะเป็นพวกโต๊ะคราฟ
โต๊ะครับเหรอ
โต๊ะแผนที่
จริงด้วยเราจะต้องตกแต่งภายในด้วยนี่นาลืมไปซะสนิทเลย
แล้วก็เตาเผาเดี๋ยวพี่เอกจะไว้ที่นี่ แล้วก็เตาอีกแบบหนึ่งอยู่ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอ
เตาอบเหรอ
ใช่เขาจะมีเตาอบเตาเผาแล้วก็เตาหลอมอะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ นำหนังสือเวทมนต์ไปวางด้วยดีกว่า
ตอนนี้พี่เอกตกแต่งบ้านภายในแล้วเหรอ
ใช่ตกแต่งบ้านภายในเริ่มจากชั้นล่างก่อน
โอ้โหแบบนี้พี่ฝนตกแต่งบ้านไม่ทันแน่นอนเลยตอนเนี้ย
กล่องสมบัติ วางไว้ใต้บันไดดีกว่าจะได้ใช้ประโยชน์ได้นะ แล้วก็แท่นวางสำหรับพูด นี่เลย โพเดียม หนังสือเวทมนต์
มีหนังสือเวทมนต์ด้วยเหรอ
แล้วก็ชั้นบนพอเดินขึ้นมาพี่เอกจะทำเป็นห้องนอนพี่ฝน ตรงนี้ปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ดีกว่า
ไม่ได้การแล้ว พี่เอกประดับตกแต่งภายใน แถมมีห้องนอนแล้วด้วย
นี่ห้องนอนเป็นสีเหลืองเห็นเปล่าเตียงสวยงาม มีชั้นหนังสือไว้อ่านก่อนนอนด้วย
มีชั้นหนังสือด้วยเหรอ
ใช่ แล้วก็พอเปิดประตูออกมา เลี้ยวขวาก็จะเป็นระเบียง
เป็นระเบียงหน้าบ้านเหรอ
ใช่ นี่ไงระเบียงหน้าบ้าน ที่หันออกไปแล้วเจอบ้านพี่ฝนพอดี ใครมา
มีเพื่อนมา
เดี๋ยวก่อนมีคนมาอยู่ข้างๆบ้านพี่เอกด้วย
ใช่ มีเพื่อนมา เข้ามาตั้งนานแล้วนะ
และนี่ก็คือเตาที่พี่เอกใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะ นี่มีโซฟาด้วยเห็นเปล่า นี่นำเหนอห้องน้ำ
มีห้องน้ำด้วยเหรอ
ใช่แล้ว และนั่นคืออ่างน้ำ ขาดกระจกไปนะ ใช้กระจกแบบนี้แทนแล้วกันนะ
มีบล็อกกระจกเหรอ มีห้องน้ำ มีห้องนอนแล้ว
นี่ไง เข้ามาล้างหน้าตรงนี้ได้
พี่ฝนยังต่อบล็อกไม่เรียบร้อยเหรอ
แต่ว่าตอนนี้บ้านของพี่เอกน่าจะเรียบร้อยแล้วนะ นี่บ้านพี่เอกเรียบร้อยแล้ว อยู่ใน10 นาทีครึ่ง
หมดเวลาแล้วเหรอ
ก็หมดเวลาแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูบ้านพี่ฝนก่อน บ้านพี่ฝนก็ต่อบล็อกเรียบร้อยแล้วนี่นะ
ใช่ ต่อบล็อกบ้านอย่างเดียว
นี่อะไรกันเนี่ย
ก็นี่ไง สระว่ายน้ำไง
ทำสระว่ายน้ำแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ บอกแล้วอย่างน้อยต้องมีเวลา2 ชั่วโมง
แล้วนี่จัดสวนด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ นี่แค่ภายนอกนี่ ด้านในบ้านยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ข้างในบ้านยังไม่ได้ตกแต่งนี่10 กว่านาทีแล้วพี่ฝน
ก็บอกแล้วว่าจะต้องใช้เวลาเยอะ
แล้วนี่เอาไว้ทำอะไร
ก็นี่ไงเป็นสระว่ายน้ำมีน้ำตก
อ๋อ เอาไว้ล้างตัว
ใช่
ก่อนที่จะลงมาว่ายน้ำน่ะเหรอ
ใช่ถูกต้องเลย
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย มีการเก็บรายละเอียดด้วย
แต่ว่าพี่ฝนแพ้แล้ว
แพ้ได้ไงอ่ะ
ก็เพราะว่ายังไม่ได้ประดับตกแต่งในบ้านเลย
แต่ว่าเท่าที่ดูนี่พี่ฝนก็ตกแต่งด้านนอกสวน แล้วก็สระว่ายน้ำออกมาได้สวยมากเลยนะ
ใช่ แต่ว่ายังไม่มีห้องนอน ห้องกินข้าว ยังไม่มีอะไรเลย
งั้นขออนุญาตเข้าไปดูข้างในหน่อยนะครับ
เชิญได้เลยค่ะ
ข้างในห้องนี้ยังไม่ได้ตกแต่งจริงๆด้วย ทำไมเป็นกระจกหมดเลยล่ะ
ก็ไว้สำหรับอ่านหนังสือแล้วก็ดูวิวทิวทัศน์ข้างหน้าบ้านไง
อย่างเท่เลยนะเนี่ย แล้วชั้น2นี่ขึ้นมายังไงเนี่ยพี่ฝน
ขึ้นบันได
ต้องออกมาขึ้นบันไดนอกบ้านเหรอ
ใช่ ขึ้นบันไดนอกบ้าน
มีไม้ระแนงแบบนี้ดูสวยไปอีกแบบนะ
แต่ว่าชั้นบนนี่มีห้องนอนแล้วก็ที่อ่านหนังสือแล้วนะ
มีห้องนอนห้องเก็บของอ่านหนังสือ
ใช่ แต่ว่ายังประดับตกแต่งข้างล่างไม่เรียบร้อยเลย
ทำไมที่นอนของพี่ฝนนี่สวยจังเลย
มีที่นอน2ที่นอนไง
ที่นอน2ที่นอนเดี๋ยวก่อนข้างหน้านี่คืออะไรอ่ะ
ก็เป็นระเบียงหน้าบ้าน
มีโซฟาอยู่ตรงระเบียงไว้ให้นั่งดู โอ้โห เก็บรายละเอียดไว้ได้เยอะมากๆเลยนะเนี่ย
แต่ว่าพี่ฝนแพ้แล้วเพราะว่า10 นาทีต่อไม่ทัน
ต่อไม่ทันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยพี่ฝน
จริงเหรอไม่เป็นไรจริงๆเหรอ
จริงอยู่แล้วและที่สำคัญบ้านทั้งสองหลังก็สวยกันคนละแบบนะ
ใช่บ้านทั้งสองหลังสวยกันคนละแบบถ้าอย่างนั้นแล้วก็จะต้องให้เพื่อนๆให้คะแนนหน่อยแล้วล่ะว่าพวกเราจะได้คะแนนคนละเท่าไหร่
ใช่แล้ว และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย